หลายคนคงได้ฟังคลิปเสียงแล้วนะครับ ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะว่าตกลงมันเป็นคลิปจริง คลิปปลอมหรือดัดเสียงหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องหนึ่งก็คือว่าอยากจะให้ voter ของก้าวไกลอะ จงรับรู้ไว้ว่า ก้าวไกลมันเคลียร์ไม่ได้ ประโยคนี้ เท้งมันเอาตายนึกออกปะพี่เท้งอะสสเท้งก้าวไกล แปลว่าอะไรอะเคลียร์ไม่ได้ไม่มีเพื่อนนู่นนี่นั่น เอาจริงๆไปอยู่ฝั่งตรวจสอบแล้วเคลียร์ไม่ได้ แบบเนี้ยประเทศชาติเจริญ เพราะมันไม่มีใครมาเอื้อเรื่องของการทุจริตไง แล้วเขาก็ทำงานแบบตรงไปตรงมาสไตล์ความเป็นก้าวไกล ถ้าเราเป็น voter ก้าวไกลอะ แล้วมีประโยคอย่างเงี้ยหลุดออกมาใน conversation แม่งจะโคตรดีใจเลยนะว่าคนที่เราเลือกไปอะ แม่งเคลียร์ไม่ได้แม่งไม่สู่เอียกันแม่งไม่สนับสนุนระบอบการทุจริตอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ซึ่ง แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเอ้ยมันกลายเป็นแบบ คำว่าเอามาขู่อะว่าเอ้ย ก้าวไกลเอาตายนะ เอาตายแน่เลยมันขุดคุยนู่นนี่นั่น <laughs> มันเป็นภาพลักษณ์เป็นภาพจำที่ในมุมเราอะเรารู้สึกว่าถ้าวันนี้ก้าวไกลทำหน้าที่ของฝ่ายตรวจสอบแล้วคนพูดแบบเนี้ย เจ๋ง แม่งคือแบบ เป็นยัน ชนิดหนึ่งอะว่าเธออย่าทำผิดนะเพราะว่าถ้าถึงมือก้าวไกลอะเคลียร์ไม่ได้นะ <laughs> นึกออกมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นแบบ ข้อดีอะ ในเรื่องอะไรแบบเนี้ย ในเรื่องที่ปรากฏนึกออกปะมันไปสร้าง statement ไปสร้าง backup ให้กับพรรคก้าวไกลอะว่าจุดยืนของเขาอะในการเคลียร์ไม่ได้อะมีจริงแล้วถึงขั้นว่าถูกใช้ลงไปใน conversation ของการรีดไถ ข้าราชการเธอดูสิ มันจริงนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้คิดได้นะ ประมาณนี้แหละ